สวัสดีครับ ผมสมพรนาโนวอเตอร์เทคนะครับ วันนี้จะมาขอรีวิวเครื่องกรองน้ำรุ่น Selina by Nanowatertech นะครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องกรองน้ำที่ 1 เล็กกระทัดรัดสวยงาม ใช้งานง่าย การเปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายดายนะครับ ผมมีเครื่องกรองน้ำรุ่น Selina by Nanowatertech มาแนะนำนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อแกะออกจากกล่องนะครับ ก็มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ คู่มือการใช้งาน สายน้ำและก็ข้อต่อนะครับสำหรับต่อน้ำเข้าเครื่องและแบตเตอรี่ให้มา4ก้อนนะครับ รุ่นนี้ ไม่ต้องใช้ไฟใช้แค่แบตเตอรี่ก็สามารถกรองน้ำได้ครับ คุณสมบัติพิเศษของเครื่องกรองน้ำนาโนรุ่น Selina by Nanowatertech นะครับ รุ่นนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่หลายท่านชื่นชอบ แล้วก็หลายท่านอยากได้นะครับ อันแรกก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำที่ 1 สวยงามมากนะครับ ที่นี่ออกแบบที่ประเทศเกาหลีนะครับ รูปทรงสวยงาม อันที่ 2 เล็กกระทัดรัดเครื่องกรองไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าท่านใดมีพื้นที่จำกัดรุ่นนี้เหมาะทีเดียวนะครับและสามารถวางบนเคาน์เตอร์ได้ง่ายดายนะครับ มีก๊อกอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีที่วางนะครับ แล้วก็มีถาดใส่น้ำด้วย วิธีใช้งานก็เพียงแค่กดปุ่มด้านหน้า น้ำก็จะไหลมาจากช่องทางนี้นะครับ จากนั้นเอาแก้วมาลอง เวลาเลิกใช้ เวลาหยุดใช้แค่กดอีกครั้งหนึ่ง และน้ำก็จะหยุดไหล แล้วก็จะมีไฟแสดงการทำงานอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับ นอกจากเล็กกระทัดรัดแล้วสวยงามแล้วนะครับ อันที่ 3 คือเป็นเครื่องกรองน้ำที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เพียงแค่ใช้แบตเตอรี่4ก้อน แบตเตอรี่4ก้อนนี้ 1 ปีก็ยังใช้ไม่หมด แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่เพียงแค่4ก้อนเท่านั้นเองคุณบัตรข้อที่ 4 ของเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นเครื่องกรองที่มีระบบการกรอง 4 ขั้นตอน ถ้าเราดูนะครับ 4 ไส้ด้านซ้ายทางด้านขวานะครับ เป็นเครื่องกรองที่ระบบการกรองเล็กกระทัดรัดแต่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพนะครับ สิ่งที่พิเศษของเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้คือการเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายและสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งช่างนะครับนั้นเครื่องกรองน้ำนี้จึงเป็นเครื่องกรองน้ำที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการได้เครื่องกรองน้ำที่สวยงาม เล็กกระทัดรัดแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและการเปลี่ยนไส้กรองได้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญคือเป็นน้ำเพื่อสุขภาพด้วยนะครับนั้นสำหรับคนที่สนใจอยากได้เครื่องกรองน้ำรุ่น Selina by Nanowatertech นะครับ สามารถติดต่อกับทางศูนย์บริการของเราได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ